สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารรถจักรยานยนต์ในตำนานจากค่าย Yamaha นั่นคือรุ่น FZ400R ปี 1984 รถสไตล์จำลองรถแข่งแชมป์ TTF-3 ที่เต็มไปด้วยความตั้งใจอย่างจริงจังในการพัฒนาของ Yamaha รถชื่อดังที่เลิกผลิตไปแล้ว Yamaha มุ่งเน้นการพัฒนาไปที่รถสปอร์ต 2 จังหวะเป็นหลัก Yamaha ส่ง FZ400R คันนี้เพื่อเข้าสู่คลาสจำลองรถแข่ง 4 จังหวะ 400 ซีซี อย่างเต็มรูปแบบ เป็นรถที่ได้รับชื่อเสียงชื่นชมจากสไตล์ที่คล้ายกับรถแข่ง TTF-3 ของ Yamaha ในยุคนั้น FZ400R ผลงานสไตล์จำลองรถแข่งของแท้ที่เกิดจากการตอบรับของตลาด และแฟนๆ Yamaha อย่างแท้จริง แม้ว่า Yamaha จะผลิตรถสปอร์ต 2 จังหวะสุดเร้าใจมาหลายรุ่นแล้ว แต่ Yamaha ไม่ค่อยกระตือรือร้นในการพัฒนาผลิตรถซุปเปอร์สปอร์ต 4 จังหวะมากนัก ในเวลานั้น Yamaha กำลังเปิดตัว XJ400 และ XZ400 ในคลาส 400 ซีซี ซึ่งเป็นประเภทหลักในตลาดญี่ปุ่น แต่รถทั้งสองรุ่นนี้มีคาแรคเตอร์ที่มีองค์ประกอบของรถทัวริงที่แข็งแกร่ง ในที่สุด Yamaha ก็ถูกผลักดันจากตลาด และได้เปิดตัวรถสปอร์ตสไตล์จำลองรถแข่งที่เต็มเปี่ยมด้วยพลัง นั่นคือ FZ400R ซึ่งเปิดตัวในปี 1984 โดยเน้นด้วยแฟริงที่มีสีและสไตล์ที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับ FZR 400 ในคลาสรุ่น TTF-3 ไฟหน้าทรงกลมชวนให้นึกถึงรถแข่ง Endurance ของ Yamaha ในขณะนั้น เครื่องยนต์ที่มีพื้นฐานมาจากรุ่นระบายความร้อนด้วยน้ำสำหรับ XJ400Z ที่ปรากฏเมื่อปีที่แล้ว และสเปคของมันก็อยู่อันดับต้นๆ ในระดับเดียวกับที่ 59 แรงม้า มันควบคุมง่าย และ Yamaha มีการเปิดตัวรุ่นไม่มีแฟริงครอบในปีต่อๆมา ทำให้รุ่นนี้ขายมาอย่างยาวนานจนถึงปี 1986 Yamaha FZ400R ปี 1984 ถึง 1986 ความยาว 2,025 มิลลิเมตร ความกว้าง 690 มิลลิเมตร ความสูง 1,145 มิลลิเมตร ฐานล้อ 1,385 มิลลิเมตร ระยะห่างจากพื้น 145 มิลลิเมตร ความสูงจากที่นั่ง 785 มิลลิเมตร น้ำหนักรถไม่รวมของเหลว 165 กิโลกรัม ประเภทเครื่องยนต์ ระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 จังหวะ DOHC 4 วาล์ว 4 สูบ ปริมาตรกระบอกสูบ 399 ซีซี ลูกสูบ 54 คูณระยะชัก 43.6 มิลลิเมตร อัตราส่วนการบีบอัดสูงถึง 11.5 ผลิตแรงม้าได้สูงสุด 59 แรงม้า หรือ 12,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 3.7 นิวตันเมตร หรือ 10,000 รอบต่อนาที ระบบกระจายเชื้อเพลิงแบบคาร์บูเรเตอร์ ความจุถังน้ำมันสูงสุด 18 ลิตร ประเภทเกียร์ 6 สปีด เบรก หน้าดิสคู่ หลังดิสเดี่ยว ขนาดยางหน้า 100/90-16 ขนาดยางหลัง 120/80-18 ราคาในขณะนั้นอยู่ที่ 598,000 เยน ในปี 1984 เพื่อนๆ สามารถแปลงราคาไทยเช็คราคาดูกันได้เลยนะครับ FZ400R ได้รับความนิยมจากรูปลักษณ์และผลงานการแข่งขันของ Yamaha ที่ดุเดือดในขณะนั้น FZ400R ถือกำเนิดขึ้นในฐานะสไตล์จำลองรถแข่ง 4 สเตนเนอร์ เต็มรูปแบบรุ่นแรกของ Yamaha แคตตาล็อกยังถูกถ่ายภาพโดยมีพื้นหลังเป็นสนามแข่ง เพื่อเน้นภาพลักษณ์การแข่งขัน แม้ว่า FZR 400 รุ่นที่สืบทอดตำแหน่ง ที่มีการแข่งขันมากกว่านั้น จะปรากฏในปี 1986 แต่ FZ400R ก็ยังคงจำหน่ายต่อไป และในที่สุดก็ได้รับการพัฒนาเป็นแบบแฟริงครอบเต็ม ที่ทำให้เป็นรุ่นที่ใช้งานได้ยาวนาน จนถึงยุคนี้ด้วย รถแข่ง TTF-3 ได้รับการพัฒนาพร้อมกับ FZR 400 โดยมีพื้นฐานจาก XJ400Z การใช้สีที่เรียกว่าบล็อกความเร็ว รูปร่างของครอบท้ายและตัวถังนั้นเหมือนกับ FZR ของรุ่น TTF-3 ทุกประการ สีตัวถังมีให้เลือก2สีคือ สีขาวและสีดำ ด้วยพื้นฐานจากเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำของ JXZ400 ที่ทำให้มีพละกำลังแรงม้าสูงถึง 59 แรงม้า ในระดับชั้นนำ โดยการเพิ่มเส้นผ่าศูนย์กลางของวาล์วและอัตรากำลังอัด มันถูกติดตั้งบนโค้งท่อสี่เหลี่ยม รุ่นนี้ใช้ยางหน้าขนาด 16 นิ้ว เป็นเทรนด์ของสไตล์รถจำลองรถแข่งในขณะนั้น ไม่มีกลไกโช้คอัดอากาศ แต่ใช้แดมเปอร์แบบแปรผันแทนได้ ท่อไอเสียแบบรวมที่มีพื้นผิวสีดำด้าน สวิงอาร์มเป็นแบบท่อสี่เหลี่ยม และด้านหลังติดตั้งระบบกันสะเทือนแบบโมโนครอส แฟริงครอบแบบครึ่ง มีค่า CDA น้อยกว่า 0.3 และมีสมรรถนะตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม ในปีต่อๆมา กระจกมองหลังก็กลายเป็นแบบแอโรไดนามิก และแบบแฟริงครอบเต็มก็ปรากฏตัวขึ้น มาตรวัดแบบ3เลนแบบอนาล็อก เป็นแบบติดตั้งแยกอิสระ ซึ่งเป็นกระแสในขณะนั้น โซนแดงของมาตรวัดรอบเริ่มต้นที่ 12,500 รอบต่อนาที สำหรับรุ่นนี้มีเอกลักษณ์ด้วยโทนสี เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยน้ำ มาตรวัดแบบแยกส่วน 3 ส่วน และ DNA จาก TTF-3 รถแข่ง Endurance ที่โด่งดังของ Yamaha ในยุคนั้นกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีรถรุ่นนี้ครอบครองกันอยู่ หรือเคยใช้รถรุ่นนี้ ก็สามารถแชร์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าแฟนๆ Yamaha ชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่องทาง TikTok Facebook YouTube Thailand Motorcycle News เป็นกำลังใจให้แอดพัฒนาช่องต่อไปกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ